สปอยตัวเต็มวันพีชตอนที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับกับตัวละครลับนะครับฝั่งหกล่องนภาของไคโด สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับ One Piece ทั้งหลายแน่นอนแหละครับว่าผมได้ทำสปอย One Piece ไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับแต่ว่ามันเป็นสปอยที่แบบเล็กน้อยมากๆมันเป็นเพียงแค่การเปิดเผยชื่อนะครับของเราหกล่องนภานะครับมันยังไม่ได้มีการพูดถึงนะครับหรือว่าเอ่ยถึงเลยแม้แต่น้อยนิดนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของตอนนี้แต่ว่าตอนนี้นะครับสปอยตัวที่มันเต็มกว่าเดิมนะครับได้ทำการปล่อยออกมาแล้วนะครับผมจึงทำการเพิ่มเติมไปให้นะครับโดยการที่เอาคลิปเก่ามาผสมนะครับกับเรื่องราวคลิปใหม่นะครับก็ขอทุกคนนะครับได้รับชมคลิปนี้กันแบบสนุกแล้วก็โคตรมันเลยล่ะและผมนะครับก็คงจะไม่ทำเป็นสปอยเวอร์ชันที่มันเต็มกว่านี้แล้วนะครับก็รอทุกคนนะครับไปเสพในมังงะพลัสได้เต็มที่และหลังจากที่มังงะพลัสนะครับได้ทำการปล่อยมานะครับก็ไม่รู้น่าจะเป็นเวอร์ชันอังกฤษหรือไทยเพราะว่าเดี๋ยวนี้ไทยเนี่ยมันมาช้าซะเหลือเกินนะครับและผมจะทำตัวเต็มลงให้ทุกคนได้รับชมอีกหนึ่งทีในช่องนี้นะครับก็กด Subscribe และกดกระดิ่งละกันนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเกี่ยวกับวันพีชตอนใหม่ล่าสุดนี้เลยสำหรับตอนที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ถ้าหากทุกท่านไม่ต้องการให้เสียเวลางั้นเรานะครับไปรับชมสำหรับสปอยวันพีชตัวเต็มตอนที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบแปด กันต่อเลยสำหรับสปอยตัวเต็มวันพีชตอนที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบแปด มีชื่อตอนที่ว่าเปิดตัว หกล่องนภาโดยภาพปกตอนสั้นของวันพีชตอนที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับกลุ่มโจรสลัดโลล่านะครับทำการขอบคุณกลุ่มโจรสลัดไฟเออร์แทงนะครับที่ช่วยกัปตันของพวกเขานะครับให้รอดและก็ปลอดภัยมาได้แม้กว่าจะช่วยได้เนี่ยก็รอนานซะเหลือเกินนะโดยหากใครยังจำกันได้นะฮะในตอนที่แล้วนะครับในตอนที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด พวกลูฟี่นะครับก็ได้จินเบเนี่ยขึ้นเรือมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วและพวกเขานะครับก็บุกไปโจมตีที่โอนิงาชิมะซึ่งการบุกของพวกเขาเนี่ยพวกเขาก็บุกไปทางข้างหน้าเลยซึ่งแน่นอนแหละครับว่าเป็นการบุกที่มันบ้าระห่ำแต่พวกเขานะครับก็สามารถตีฝ่านะครับการตั้งรับนะครับที่ประตูหน้าได้อย่างง่ายดายเลยและเมื่อพวกเขาสามารถแหกวงในฝ่าวงล้อมนะครับในการโจมตีเข้าไปบุกไปแหกวงในฝ่าวงล้อมในการจู่โจมเข้าไปโจมตีโอนิงาชิมะนะฮะได้แบบแตกพ่ายเลยจึงทำให้นะครับคีเนมอนเลยทำการช่วยเหลือพวกนี้นะครับในการที่จะบุกเข้าไปนะครับให้มันง่ายกว่าเดิมโดยการที่ใช้พลังของผลปีศาจของเขาหากใครไม่ทราบนะครับพลังของผลปีศาจของคีเนมอนเนี่ยสามารถนะครับเปลี่ยนเครื่องแต่งกายนะครับให้แก่ทุกคนได้โอ้โหเป็นพลังผลปีศาจที่ก็ดูเหมือนจะดีนะแต่บางทีก็ดูแบบโอ้โหเองทำไมพลังผลปีศาจมันอ่อนด้อยขนาดนี้แต่คราวนี้นะครับเขาได้ใช้พลังของผลปีศาจของเขาเนี่ยได้แบบมีประโยชน์แล้วเมื่อเขาทำการเปลี่ยนนะครับให้คนของกลุ่มหมวกฟางเนี่ยมีการแต่งตัวนะครับที่คล้ายคลึงนะครับกับคนของกลุ่มโจรสลัดร้อยศูนย์ไม่ว่าจะเป็นชุดนะครับที่คล้ายกับคนในกลุ่มโจรสลัดนี้แถมยังมีการเติมเขานะครับให้กับโซโลนามินะครับแล้วก็ลูฟี่อีกด้วยเรียกได้ว่านะครับปลอมซะเนียนเลยล่ะเหตุการณ์นะครับถูกตัดไปที่งานเลี้ยงนะครับที่โอนิงาชิมะอีกหนึ่งที่ซึ่งแน่นอนแหละครับว่างานเลี้ยงครั้งนี้นะครับเป็นงานเลี้ยงครั้งใหญ่เลยจึงทำให้ควีนนะครับหนึ่งในสามภัยพิบัตินะครับพี่แกเนี่ยก็เป็นปู่จานลองไม้เลยล่ะในการทำพิธี ในการแบบว่าพูดเปิดงานนะครับให้ทุกคนเนี่ยสามารถเลี้ยงฉลองไม่ว่าจะเป็นการดื่มนะครับหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ให้มันสนุกสุดเหวี่ยงเลยสำหรับงานเลี้ยงครั้งนี้ซึ่งในงานเลี้ยงนี้นะครับก็จะมีเหล่าบรรดาลูกน้องของไคโดเนี่ยมาแทบทุกกลุ่มเลยนะครับหมายถึงนะครับแบบว่าไม่จะว่าจะเป็นแบบกลุ่มหกล่องนภากลุ่มเพชเชอร์นะครับกลุ่มนัมเบอร์นะครับกลุ่มเวเทอร์นะครับแล้วก็กลุ่มกิฟเตอร์คือเหล่ากิกกี้นะครับหรือว่ากลุ่มอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ภายใต้สังกัดของกลุ่มโจรสลัดของไคโดร้อยอสูรก็มาในงานเลี้ยงครั้งนี้หมดเลยนะครับก็ทำให้พวกเราเนี่ยได้ทราบเลยครับว่าหน้าตาเป็นอย่างไรบ้างแต่มันยังไม่ได้มีการเปิดเผยหน้าตานะครับของเหล่านัมเบอร์และก็ได้มีการเปิดเผยเพิ่มขึ้นมานะครับก็คือหน้าตานะครับของเหล่าหกล่องนภาทั้งหกคนซึ่งแน่นอนแหละว่าก่อนหน้านี้นะครับพวกเราเนี่ยก็ทราบหน้าตานะครับของ ดี เอ็กซ์ Drake นะครับแล้วก็ทางด้านเพจวันไปแล้วนะครับแต่ว่าเพจวันเนี่ยจะตอนที่ว่าเขานะครับแปลงร่างแต่เป็นนั้นว่าครั้งนี้นะครับอาจารย์โอดาก็ทำการเปิดเผยนะครับเกี่ยวกับหน้าตาของทั้งหกคนนะครับแบบเต็มๆเลยก็อย่างที่เราทราบกันดีแหละครับว่าคนของกลุ่มไคโดร้อยอสูรนะครับพวกเขาเนี่ยก็จะมีชื่อนะครับที่มาจากไพ่ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นสามภัยพิบัตินะครับ King Queen Jack นะครับก็มาจากไพ่ซึ่งคนของกลุ่มหกล่องนภาพวกนี้นะครับก็มีชื่อนะครับที่มีความเกี่ยวข้องกับไพ่ทั้งหมดด้วยโดยคนแรกนะครับที่มีการเปิดตัวมานะครับชื่อว่าอุนติและมาต่อที่คนที่สองนะฮะก็คือแบล็กมาเรียแล้วก็คนที่สามนะครับชื่อซาซากิส่วนคนที่สี่นะครับตอนแรกเนี่ยมันจะมีการเปิดเผยมาสองชื่อนะครับโดยชื่อแรกเลยนะครับก็คือฮูฮูแล้วก็ชื่อที่สองนะครับก็คือชื่อคิกินนะครับแต่ว่าน่าจะเป็นฮูฮูมากกว่าแล้วในตอนนี้ซึ่งชื่อของเขาเนี่ยมันก็จะดูแปลกน่าดูเลยนะครับแต่ก็เป็นการยืนยันจากสปอยตัวล่าสุดแบบตัวเต็มมาแล้วแหละครับว่าชื่อนี้แล้วก็ต่อที่คนที่ห้าและที่หกนะที่เราทราบกันดีก็คือ ดี เอ็กซ์ Break นะครับกับเพจวันและสิ่งที่มันโคตรพีคเลยนะครับก็คืออุนติกับเพจวันทั้งสองคนนี้เป็นพี่น้องกันด้วยนะครับที่อยู่ในกลุ่มหกล่องนภาและก็อย่างที่ผมได้พูดไปคนของกลุ่มไคโดร้อยอสูรนะฮะจะมีชื่อที่มีความเกี่ยวข้องกับไพ่ทั้งหมดเลยอย่างชื่อของเพจวันกับซาซากินะครับเป็นชื่อนะครับของเกมไพ่ที่มาจากญี่ปุ่นและสำหรับชื่อนะฮะของแบล็กมาเรียนะครับก็เป็นชื่อนะครับที่มาจากเกมไพ่เหมือนกันแต่ว่าอันนี้นะครับก็มาจากอังกฤษแล้วก็อุนตินะครับที่เปิดตัวมานะครับก็เป็นชื่อของเกมไพ่ด้วยแต่อันนี้นะครับเป็นเกมไพ่ของประเทศฮังการีแต่สิ่งที่มันน่าเสียดายในสปอยตอนนี้เลยนะครับก็คือยังไม่ได้มีการเปิดเผยเกี่ยวกับค่าหัวนะครับของกลุ่มหกล่องนภาซึ่งสี่คนล่าสุดที่มีการเปิดเผยมานะครับทั้งสี่คนนี้ก็ยังไม่ได้เปิดเผยนะครับไม่ว่าจะเป็นพลังของผลปีศาจเอ่ยหรือว่าค่าหัวนะครับมีค่าหัวอยู่ที่เท่าไหร่แล้วก็บางคนนะครับที่มีการเปิดเผยมายังทำการปิดบังใบหน้าอยู่ว่าพวกเขาแท้จริงแล้วเป็นใครนะครับก็ไม่รู้นะฮะว่าประเทศวาโนนี้เนี่ยมันมีโควิดระบาดหรือเปล่านะครับเพราะว่าไอ้พวกนี้เนี่ยมันดันใส่หน้ากากในการปกปิดหน้าตาไปซะได้ซึ่งเรานะครับก็จะเห็นการนั่งรวมกันนะครับของเหล่าหกล่องนภาซึ่งแต่ละคนก็จะมีบุคลิกนะครับที่แตกต่างกันไปอย่างมาเรียนะครับเธอเนี่ยก็จะดูตัวใหญ่มากๆเลยซึ่งก็มีความเป็นไปได้สูงเลยแหละครับว่าเธอนะครับเป็นเผ่าคนยักษ์แล้วก็น่าจะแข็งแกร่งน่าดูเลยล่ะจากขนาดตัวของเธอ และอีกคนนึงเลยนะครับก็คือวูฮูนะครับสำหรับวูฮูเลยจะเห็นว่าหน้าอกของเขาเนี่ยก็จะทำการสักและก็น่าจะเป็นนักดาบด้วยนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยก็มีดาบติดตัวด้วยซึ่งก็น่าจะได้พบเจอกับใครสักคนหนึ่งนะครับในกลุ่มของหมวกฟางนั่นแหละก็เดาว่าก็คงจะเป็นบลูคมั้งเพราะว่าบลูคนะครับก็เป็นผู้ใช้ดาบคนหนึ่งด้วยส่วนซาซากินะครับหากใครสังเกตดีๆนะครับเขาก็จะเหมือนมนุษย์เงือกมากเลยก็มีสิทธิ์สูงเหมือนกันนะครับที่จะได้พบกับจินเบในอนาคตซึ่งสปอยตัวเต็มนะครับที่มีการเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับก็คือเป็นการนินทานะครับของอุนตินะครับที่เธอเนี่ยดันไปนินทาเลยครับว่าไคโดเนี่ยเป็นคนที่โง่มากๆเลยนะครับโอ้โหเจ๊แกเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแบบแรงเลยนะครับในการด่าไคโดนะครับก็คงจะเคยมีความเจ็บช้ำน้ำใจกับไคโดนะครับไม่ว่าเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับในอดีตมาก่อนหน้านี้อย่างแน่นอนซึ่งในตอนนี้นะครับก็มีการเปิดเผยนะครับหน้าตาของปราสาทที่ไคโดนะครับอาศัยอยู่ซึ่งปราสาทนี้นะครับเราคงได้เห็นการต่อสู้กันแบบมันหยดแน่นอนนะครับของคนฝั่งกบฏนะครับฝั่งหมวกฟางในการปะทะนะครับกับพวกของไคโดและสำหรับใครนะครับที่ต้องการรับชมนะครับลูกชายของไคโดเนี่ยว่าจะปรากฏตัวขึ้นหรือเปล่านะครับในตอนนี้ไม่มีนะครับเราก็ต้องไปเฝ้ารอนะครับในตอนต่อๆไปว่านะครับอาจารย์โอดาจะรีบเปิดเผยพวกเราได้ทราบหรือยังว่าลูกชายของไคโดเนี่ยเป็นใครหรือเปล่านะครับจะมีความสัมพันธ์หรือมีความเกี่ยวข้องกับบิ๊กมัมมากน้อยมากแค่ไหนซึ่งมันก็มีความเป็นไปได้สูงเลยนะครับที่อาจจะไม่ได้มีความเกี่ยวข้องเลยก็เป็นไปได้ส่วนประเด็นที่ว่านะครับคนที่ชื่อฮูฮูเนี่ยเป็นกินหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ผมไม่ทราบเลยนะครับก็คืออ่านตามสปอยมานั่นแหละแต่มันก็มีสิทธิ์สูงเหมือนกันนะครับที่จะไม่ใช่นะครับเพราะว่ามันก็ดูจากท่าทางลักษณะนะครับหรือว่าทรงผมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยพอดูภาพเต็มๆของเขาแล้วผมคิดว่ามันก็อาจจะไม่ใช่ก็เป็นไปได้นะครับหากเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เนี่ยมันก็ไม่น่าใช่เรื่องแปลกอะไรเพราะว่าทั้งหน้าตานะครับและไหนสเกลพลังของพี่แกที่มันเพิ่มพรวดซะเหลือเกินโอเคแหละเพราะว่ากลุ่มหมวกฟางนะครับมันก็สามารถเก่งขึ้นได้นะครับในระดับนี้นะครับถ้าเทียบกับเมื่อก่อนแต่หากกินนะครับตัวละครที่แบบโคตรจะสมทบเลยในอดีตนะครับจะเก่งได้ในระดับนี้เนี่ยก็คงจะเป็นตัวละครนะครับที่อัปเกรดพลังเนี่ยได้เวอร์วังนะครับเฉกเช่นฝั่งพระเอกเลยล่ะและก็ดูจากสปอยตอนนี้นะครับมันก็น่าจะหมายความว่านะครับกลุ่มหกล่องนภาจะมีความสำคัญนะครับที่ด้อยกว่าเพียงแค่นะครับสามภัยพิบัติของไคโดเท่านั้นจึงทำให้นะครับกลุ่มนี้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่สำคัญมากๆในการต่อกรนะครับกับพวกของลูฟี่คือที่เขาเนี่ยจับคู่มีผู้หญิงสองคนนะครับก็น่าจะเป็นการปะทะนะครับกับนามินะครับแล้วก็โรบินนั่นแหละซึ่งเราก็ต้องไปรอรับชมแหละครับว่าจะได้เห็นการปะทะครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้หรือไม่คืออย่างน้อยๆนะครับขีปนาวุธเนี่ยของทั้งสี่คนนี้เนี่ยก็น่าจะยิ่งใหญ่พอดูเลยแหละครับให้พวกเราเนี่ยสามารถรับชมวันพีชนะครับได้อย่างเพลินตาเลยล่ะยิ่งถ้าเป็นเวอร์ชันอนิเมะนะครับโอ้โหเกาะขอบจอในการดูเลยล่ะซึ่งสปอยนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วผมก็นำมาจากหลายแหล่งเลยนะครับแต่ว่าหลักๆเลยเนี่ยก็มาจากทาง Reddit นะครับซึ่งมาจะมีผิดบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับก็ตรงนี้ก็ต้องทำใจแล้วกันเพราะว่าเป็นสปอยนะครับจะถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องยากและเดี๋ยวหลังตัวเต็มมานะครับเราคงได้พูดถึงประเด็นนี้เนี่ยแบบจัดเต็มและการเกี่ยวกับกลุ่มหกล่องนภา อาจจะทำเป็นประวัตินะครับของกลุ่มนี้ก็เป็นไปได้นะครับเท่าที่จะสามารถหาได้มากที่สุดเท่าที่จะหาได้นะเพราะตอนนี้นะครับเรื่องราวของพวกเขาเนี่ยก็ออกมาน้อยซะเหลือเกินและหากใครนะครับอยากจะรับชมคลิปอะไรนะครับเกี่ยวกับวันพีชนะครับหรือการ์ตูนเรื่องอื่นก็ได้นะครับก็สามารถคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลยก็ตามสัญญาแล้วนะครับที่ผมบอกว่าจะทำเป็นสปอยตัวเต็มนะเพราะว่าก่อนหน้านี้สปอยก่อนหน้าผมรู้สึกว่ามันน้อยซะเหลือเกินทุกคนนะครับคงดูแบบไม่ได้จัดเต็มสักเท่าไหร่นะครับวันนี้ก็เลยจัดให้แบบเต็มๆเลยนะก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขความเพลิดเพลินในการรับชมคลิปนี้และสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณอย่าลืมนะกันว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับในการให้กำลังใจดีๆนะครับนอกจากการที่ไม่ข้ามโฆษณาแล้วก็คือการกด Subscribe และกดกระดิ่งนี่แหละฝากไว้ด้วยละกันนะครับช่วงนี้ก็จะลงคลิปช่วงเช้านะครับแปดโมงนะครับเสิร์ฟทุกท่านทุกวันถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมละกันกด Subscribe ไปแล้วสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณครับ